สวัสดีครับ กลับมาพบกับ EP จริงๆแล้วจะต้องลงตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้ว แต่รู้สึกว่าถ้ามันลงถี่มากๆอ่ะ มันจะแบบว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยอยากจะเว้นช่วงนิดนึง แล้วก็กำลังหาแนวไอเดียใหม่ๆที่จะเอามาลงด้วยครูก็เลยแบบว่ารอมาเป็นจนถึงอาทิตย์นี้เนาะ ซึ่งอาทิตย์นี้ครูจะเน้นในเรื่องของผงขัด นี่ให้ดูผงขัดก่อน อันนี้จะเป็นสีชมพู เนาะเนี่ย ไล่ปลายสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยไอ้สีทองนี่ไม่ใช่นะ สีทองนี่คือเนี่ยถ้าเช็ดก็ออกบังเอิญเมื่อกี้ทำตัวนี้อยู่มันก็เลยมีติดสีทองกับสีแดงมาด้วยเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนวันนี้เราจะมาทำลายไฟกันเพราะช่วงนี้ร้อนมากนี่ให้ดูก่อน เนาะ เราก็จะมีการขัดผงด้วยแล้วก็อย่างตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าวาดยังไงทำยังไงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่ามันทำนานมาก คือเป็นคนที่แบบว่าค่อยๆมานั่งทำทำทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวลายไฟเนี่ยจะทำให้ดูก่อนเนาะ ขั้นตอนแรกเลยอ่ะก่อนที่ว่าเราจะเริ่มเนาะเราก็ลงเบสทาเบสทาอะไรให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วเราก็จะลงด้วยสีดำนะเดี๋ยวเราจะลงด้วยสีดำ สีดำเนี่ยเราลงไปเลย2รอบเนาะ เนี่ยแบบเนี้ยลงไปเลย2รอบ แบบนี้ ครูชอบสีดำที่มันแบบออกใสๆนิดนึงเนาะเพราะว่าสีดำเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปอบ ที่มันทึบมากๆอ่ะเวลามันอบมันมีโอกาสที่ว่ามันจะไม่แห้งดังนั้นครูก็เลยจะใช้เป็นสีดำที่มีความใสนิดนึงแต่เดี๋ยวพอเราลง2รอบอ่ะมันจะดำสนิทเองเนาะ ช่วงนี้จะมาฮิตผงขัดชอบผงขัดมากอย่างนี้ก็คืออันเนี้ยครูไลฟ์ไปแล้วใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูครูไลฟ์หรือว่าวิดีโอต่างๆใน Facebook add Facebook ครูไว้ก่อนเลยครูมี2 Facebook ก็คือ Mama Nails กับ Mama Nail Shop เนาะถ้ามันเป็น Mama Nails เนี่ยมันจะเป็น Academy หมายความว่า มีเปิดรับสอนมีอะไรก็จะติดต่อผ่านช่องทางนั้นแต่ถ้ามันเป็น Mama Nail Shop เนี่ยมันจะเป็นขายของเนาะแต่ในขายของอ่ะครูก็จะมีไลฟ์มีตอบคำถามมีเล่นเกมมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆประปรายแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Facebook และใช้ LINE เป็นส่วนใหญ่ก็ทักครูมาใน LINE ก็ได้แต่ต้องมีตัวแอดนะหลายคนทักครูมาว่าครูขาแบบ มันไม่ติดอ่ะ แอดไม่ได้ก็คือลืมใส่แอดข้างหน้า ต้องใส่แอดข้างหน้าด้วยเนาะ @mamasnail เนาะ แล้วมันถึงจะติดนะครับ พูดแป๊บหนึ่งก็1นาที เนาะอบอ่ะเวลาเราอบสีอ่ะอบไปเลย1นาทีนะครับ รอบนี้เราทาอีกชั้นหนึ่งอ่ะมันจะเข้มพอดีเลยเห็นไหม เนี่ย มันจะทึบพอดีเห็นไหมมันจะดำดำแบบดำสนิทเลยอย่างเงี้ยครูจะชอบแต่ชั้นแรกอ่ะครูอยากให้มันแห้งก่อนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสีดำที่แบบว่าทึบมากๆหรือแบบว่าเข้มมากๆมันจะเอามา ทาแล้วมันจะไม่ค่อยแห้งอ่ะอาการไม่ค่อยแห้งมันก็คือมันจะพองขึ้นนั่นเองนะครับ ช่วงนี้เนี่ยใครที่สนใจสีของครูเนี่ยครูมีอยู่เนาะมันจะเป็นโปรซื้อ5แถม1แต่ว่าบางสีมันหมดไปแล้วนะครับแล้วก็มีอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นโปรสีปั๊มซื้อ3แล้วก็จะมีแถมตัวปั๊มให้หรือไม่ก็จะแถมเพลทให้แต่ว่านั้นเราจะเป็นคนจัดไว้ให้เองนะเลือกสีได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ใครที่สนใจจะเรียนคอร์สออนไลน์กับครูแบบเพราะว่าครูมีอยู่แค่3สาขามีแค่ภูเก็ตกรุงเทพแล้วก็พิษณุโลกถ้าไม่สะดวกไปเรียนที่ร้านอย่างเช่นคนที่ส่วนมากมาเรียนกับครูออนไลน์อย่างเช่นอยู่อ่างทองมหาสารคามต่างประเทศก็มีนะเขาสมัครมาเรียนกับครูอ่ะ ก็สามารถมาเรียนได้แต่พอเรียนไปนานๆแล้วอยากจะได้ใบประกาศต้องสอบเท่านั้นนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราจะลง top ครูบอกก่อนว่าการใช้ผงขัดอ่ะมันสำคัญมากกับการใช้ top เนาะก็คือเราจะต้องหา top ที่มันขัดผงแล้วมันติด บาง top เนี่ยมันขัดแล้วมันไม่ติดมีอยู่เนาะลงไปเลยลง top เวลาเราอยากจะขัดให้ ผงของเรามันเงา นะขึ้นเงาสวยอ่ะเราต้องลง top เนี่ยขวดนี้ก็จะหมดแหละ เวลาขัดเวลาลง top อะลงให้มันชุ่มนิดนึงเนาะเพราะว่า มันจะทำให้ ผงมันเงามากขึ้นมันจะติดง่ายขึ้นนะ อ่ะ อบเข้าไปเลย สีที่เราจะใช้สีทองกับสีแดงเพื่อให้มันเป็นเพลิง ทีนี้มันแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะได้แดงอยู่บนหรือว่าทองอยู่บนอย่างอันเนี้ยครูเอาแดงอยู่ข้างล่างแล้วเอาทองอยู่ข้างบนมันก็เลยจะเหลือบๆเห็นไหมเหมือนเป็นไฟขึ้นไป แต่บางคนเขาต้องการอยากจะวาดไฟที่อยู่ข้างล่างเป็นสีดำแล้วข้างบนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องสลับกัน ดังนั้นมันไม่ได้มี เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จว่าอะไรต้องอยู่บนจะอยู่ล่างเนาะแต่ว่าสีที่เราจะใช้เรามักจะใช้2สีนี้เป็นหลักก็คือสีทองกับสีแดงเป็นหลักเนาะมันถึงจะขึ้นเงาแต่ถ้าเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยครูขัดแบบไม่ได้ลงสีเลยนะขัดแบบใส ขัดใส เนี่ยถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยจะเห็นว่ามันขัดใสขัดใสก็จะสวยแบบหนึ่ง เนาะขัดพื้นดำก็จะสวยอีกแบบหนึ่งขัดใสมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ คราวนี้เราลง top เรียบร้อยแล้วโดยปกติของครูอ่ะมันจะมีเป็นไม้ขัดแต่หมดแล้วทั้งหมดเนี่ยเราใช้นิ้วของเราได้นะ เดี๋ยวครูจะ ขัดทองกับขัดแดงนะ เริ่มจากขัดสีแดงก่อนเราจะขัดจากพื้นก่อนหมายถึงส่วนล่างก่อนนะ ดู เวลาขัดครูจะขัดส่วนข้างล่างก่อนครูจะใช้ประมาณนิ้วกลางนี่แหละแตะ ผงสีขึ้นมาเสร็จแล้วครูก็จะขัดเลย ขัดไป สังเกตว่าทำไมครูไม่ขัด เต็มขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งเพราะว่าครูเดี๋ยวยังไงเราจะต้องวาดลงมาอยู่แล้วใช่ปะ ดังนั้นจะพยายามไม่ให้มันเต็ม อย่างเงี้ย เห็นหรือยัง เสร็จแล้วเราก็จะขัดทองเรายังไม่ต้องปัดฝุ่นไม่ต้องอะไรเนาะเราเอาแดงอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ขัดทองต่อเลยทองเนี่ยเราขัดเต็มเลยนะ ขัดเต็ม ขัดทับสีแดงไปเลย แบบนี้ ดูดิดูความวาวดูความเงาของผงขัดครูแต่มันต้องขัดผ่าน top นะใครไม่ขัดผ่าน top ไม่ได้เอา แปรงปัดฝุ่นปัดก่อนนะ ปัดแล้วก็ปัดตรงนิ้วของเราที่ว่ามีสีแดงกับสี ทองเนี่ยปัดปัดปัด โดยปกติอะเวลาเราทำอะเราควรต้องใส่มาร์กนะแต่นี่ถ้าเกิดใส่มาร์กแล้วครูจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเอานิ้วของเราไปขยี้ตรงกลางอีกเนาะตรงกลางเนี่ยมันจะแบบว่ามีเศษอยู่นิดหน่อย ไปขยี้ได้เลยมันก็จะช่วยได้ เห็นหรือยัง เงาไหม เงามากเนี่ยเห็นครูเลยเห็นปะ เงามากดังนั้นครูถึงบอกว่าให้ขัดผ่าน top แล้วมันถึงจะเงาถ้าไม่ขัดผ่าน top มันจะไม่ค่อยเงาก็จำ step นี้ไว้แล้วกันเนาะ แต่ว่า top บางตัวก็ขัดไม่ขึ้นนะมันอยู่ที่ top ด้วยไม่ได้อยู่แค่ผงขัดอย่างเดียวผงขัดของครูมันจะเป็นแบบพรีเมียมอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะขัดแล้วมันจะค่อนข้างเงานิดนึง ถัดมาก็เราจะใช้สี paint ที่มันเป็นสีดำเนาะสีดำเนี่ยเราจะวาดเฉพาะเส้นอย่างเดียว แบบนี้ เวลาเราใช้ตัว พู่กันเนาะ ครูกำลังนำเข้าพู่กันจาก สั่งทำอะเนาะของครูเองอะ ใช้ขนจากญี่ปุ่นมาทำอะคือดีมาก เสร็จแล้วดูนะ เดี๋ยวครูจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆเวลาเราวาด เนาะ เนี่ยนะ มันจับยังไง ซูมออกนิดนึงเหมือนมันไม่ค่อยจับโฟกัส ประมาณนี้ น่าจะกำลังดี เสร็จแล้วเราก็จะวาดให้มันเป็นโค้งๆก่อนเหมือนเปลวเพลิงก่อน เห็นยัง เอาให้มันเส้นแค่นี้ก่อนเนาะ ยังไม่ต้องไปซีเรียสกับการ fill สีข้างบน ทีนี้เปลวเพลิงเนี่ยมันก็จะวิ่ง มาปลายแหลมอย่างนี้ เห็นยัง เราไม่ใช่ทำเปลวเพลิงข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะมาถมสีดำตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าตรงนี้มันจะเป็นเปลวเพลิงเนี่ย มันจะเป็นเปลวเพลิงได้ยังไง เราจะต้องมองแบบภาพจากด้านล่างนิดนึง ให้ปลายมันมีสีทองอ่ะเป็นหลัก แบบนี้ เห็นยัง ส่วนที่เกินไม่ต้องไปห่วงอะไรกับมันเนาะ เพราะว่าเปลวเพลิงมันต้องแบบว่ามีเป็นสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ คือถ้าสีเพ้นดีอ่ะ มันจะนิ่ง มันจะอยู่ ถ้าสีเพ้นมันไม่ดีอ่ะ มันจะไม่อยู่ ครูบอกได้เลย หลักๆการวาดเนาะ มันอยู่ที่สีเพ้นกับอยู่ที่ พู่กันเป็นหลัก สีเพ้นที่แบบว่า 30 กระปุก 320 กระปุก 4 200 อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปซื้อนะ มันเหลวไปครู มันครูเคยลองไปหมดแล้วอะ แล้วทุกวันเนี้ยใช้อยู่แค่ 2-3 สี สีดำขาวทองแดง มีอยู่แค่ไม่กี่สีที่ใช้ ส่วนมากแล้วก็จะเป็น แนวแม่สีที่จะใช้จริงๆ แต่แบบว่าสีม่วงสี พาสเทลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ใช้ อืม ประมาณอย่างนี้ เห็นยัง เราก็จะได้มาเป็นเปลวเพลิง แต่ว่าถ้ามันไม่คมหรือว่ามันไม่สวยตอนนี้ยังไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเนาะ เราจะใช้สีเพ้นท์อยู่แค่นี้เองนะ เราจะใช้สีเพ้นท์อยู่แค่นี้เอง แล้วข้างบนเราจะใช้เป็นสีพื้นธรรมดา เพราะว่าเราใช้ด้วยจำนวนเยอะ มันค่อนข้างจะเปลืองนิดหนึ่ง ค่อนข้างจะเปลืองสีเพ้นท์นิดหนึ่ง ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีกระปุก อันนี้ของครูมันเป็นที่ลายเมื่อกี้ที่ครูทำนะ เราก็เติมลงไป เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันใช้เยอะ มันไม่พอหรอก คราวนี้เราก็จะมาใช้สีตัวนี้เติมข้างใน ถ้าเป็นครูนะ ครูจะเติมตรงนี้ก่อน เติมตรงส่วนที่มันแหลมๆก่อน เติม เติม เติมเข้าไปก่อน เนาะ แบบเนี้ย ส่วนข้างบนเนี่ย เราจะยังไม่ไปอะไรกับมันเนาะ เติมส่วนที่มันแหลมๆก่อนอย่างนี้ เห็นยัง ค่อยๆเติม เห็นยัง แบบนี้ เนี่ย ทำแค่นี้นะ เราจะยังไม่ไปทำข้างบนเนาะ เราก็กลับไปทำอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งเนี้ย เนี่ย เราก็จะมาเติม ระวังในส่วนที่มันแหลมๆ เห็นยังเวลาครูทำครูต้องพลิกมือกลับมาเนาะ ครูไม่ได้พลิกเล็บนะ ถามว่าพลิกเล็บก็ได้ แต่ถ้าเราทำมือลูกค้าจริงๆอ่ะ เราจะพลิกเล็บไม่ได้ไง เข้าใจความหมายปะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้อ่ะ ครูก็อยากจะให้ฝึกมือในการที่ว่าเราไม่ได้พลิกเล็บตลอดเวลา แบบนี้ เนาะ อย่างช่วงเนี้ยเราได้แล้ว เราก็มาเติมข้างบนอีกนิดหนึ่ง ระวังนะ ถ้าสีดำมันล้นมากเกินไปอ่ะ มันจะมีปัญหาตามมาได้ว่าตรงนี้มันจะไม่แห้ง ดังนั้นพยายามดึงส่วนที่มันล้นออกอ่ะ ดึงขึ้นไปข้างบน ดึงขึ้นไปข้างบน เห็นไหมมันเยอะมากเลย เนี่ยแปลว่าครูใช้เยอะ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป เพราะยังไงเดี๋ยวข้างบนเราต้องมาเติมส่วนข้างบนให้มันเต็มอยู่แล้วถูกปะ เนี่ย ค่อยๆทำ เนาะ ค่อยๆทำค่อยๆทำ จริงการทำเล็บมันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีอย่างหนึ่งเนาะ เนี่ยค่อยๆทำ เห็นยัง แล้วทีเนี้ยเราก็เอาสีดำที่เหลืออย่างเงี้ย มาเติมได้แหละง่ายแหละ แบบนี้ แต่สมมุติถ้าเราทำ10นิ้วเนาะทำ10นิ้วอะ เราคงไม่ต้องเอาแบบจากตรงนั้นมาเทตรงนี้แล้วมาเติมอะเนาะเราก็จะใช้วิธีอย่างนี้ได้เลยก็คือ ทาค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป ค่อยๆดันไป แล้วก็มาบรรจบกันอยู่ตรงที่เรามาเติม เห็นยัง เนี่ยค่อยๆดัน เสร็จแล้วมันจะเป็นคลื่นคลื่นเห็นไหมมันจะเป็นคลื่นคลื่นมันจะไม่ค่อยสวย เราก็เอาตัวพู่กันของเรานี่แหละมาเก็บคลื่นเหล่านั้นเพื่อให้มันแบบ หน้ามันเสมอกันอะแล้วมันก็จะไปได้ เนาะ เนี่ยแค่นี้เอง ส่วนตรงโคนเนี่ยเราก็ใช้ปลายพู่กันแหลมๆเนี่ยเข้าโคนแบบนี้ แบบนี้ มันก็ออกมาเป็น ลายเล็บที่เป็นแบบ ไม่ใช่แค่การไล่สีจากสีธรรมดา แต่เป็นการไล่สีจากผงขัดอะสวย บอกให้ถ้าทำ10นิ้วนะ คือแบบ ลดมันเด่น อ่ะ อบ 60 วิเนาะ อ่ะ ระหว่างที่อบอันนี้ทำยังไง เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังก่อน อันนี้เนี่ยครูลงสีขาว2รอบ เสร็จแล้วครูก็ทา top ด้านนะ ใครฟังอยู่ตรงเนี้ยเอากระดาษจด ครูลงสีขาว2รอบ เสร็จแล้วครูทา top ด้าน หลังจากนั้นครูก็เอาสี paint ของครูเนี่ยกับพู่กันปลายแหลมเนี่ยค่อยๆวาดเป็นเส้น เป็นเส้น เป็นเส้น กรีดซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายขวา ให้มันออกมาเป็นทรงของตารางก่อน แล้วหลังจากนั้นจึงเอา สีดำเนี่ยมาทารอบๆไปตามช่องเนาะ อบให้แห้งเลย เสร็จแล้วเราก็เอาสีทองกับสีแดงเนี่ยมาขัดอีกทีหนึ่ง พอขัดเนี่ยพยายามปัดฝุ่นให้ทั่วนะ ปัดฝุ่นให้เยอะๆๆๆๆเลย มันจะได้ไม่แบบว่าไม่มีผงที่เกินออกไปนอกช่องอะเนาะ แล้วเราถึงจะลง Reinforce เจล ลง Reinforce Gel อ่ะมันช่วยให้ความเป็นคลื่นอ่ะมันหายไป เพราะว่าถ้าเราสังเกตตรงนี้นะอ่ะครูจะให้ดูแบบใกล้ๆ เราจะสังเกตว่ามันจะมีความนูนอยู่นึกออกไหมทีนี้ถ้าเราลง top ไปอ่ะ top เราอ่ะมันหนาไม่พอมันจะนูนอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นโดยปกติแล้วครูจะเอา Reinforce Gel อ่ะเคลือบก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งการเคลือบทับตัวผงขัดอ่ะมันจะทำให้ผงขัดไม่หลุด หลายคนเลยที่ถามครูมาว่าครูคะขัดผงขัดยังไงให้มันอยู่มันชอบหลุดปลายหนึ่งคือ ครูบอกก่อน เวลาเราทา top แล้วเราอบอะ top มันจะแห้ง ผงขัดมันก็แห้ง ของแห้งกับของแห้งอะอยู่ด้วยกันอะมันต้องไม่ติดกันอยู่แล้ว เข้าใจป่ะมันไม่ใช่สกอตเทปอะ ดังนั้นมันจะไม่มีการยึดกับหน้าเล็บ ได้ดีเท่าที่ควร เราจำเป็นจะต้องหาตัวช่วยก็คือ Reinforce Gel นี่แหละมาช่วยปิดมันอีกทีหนึ่งเนาะเราก็ลง Reinforce Gel ตั้งแต่หัวไปจดท้ายเลย สังเกตลง Reinforce Gel ปิดหน้าเล็บด้วยปิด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  สังเกตว่าพอลง Reinforce Gel แล้วเป็นไง มันดูนูนเห็นไหมแล้วมันดูแบบว่า ดูมีมิติเห็นปะ เห็นปะ ก่อนเราลง top เนาะ อบ Reinforce Gel อีก60วิ แล้วเล็บมันจะไม่เป็นคลื่นเพราะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราทำทีละอย่างเงี้ยตอนแรกครูทำอ่ะมันจะเป็นคลื่น มันจะเป็นคลื่นมันจะเห็นได้เลยแต่พอเราลง Reinforce Gel แล้วว่ามันจะไม่เป็นคลื่น เห็นยังครูให้ดูก่อน เนี่ย จับไปเนี่ยมันเรียบแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ลงเราลงแค่ top อย่างเดียวอ่ะมันจะปรึ๊ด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 เหมือนเป็นสับสะดุดอะเนาะมันจะขรุขระขรุขระขรุขระ มาตลอดทางอย่างนั้นน่ะครูจะไม่ค่อยชอบไง ครูชอบเล็บที่แบบว่าเรียบๆจับแล้วมันเรียบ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 อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่า เป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นอ่ะมันจะไม่ค่อยสวย เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของอาทิตย์นี้ก็คือการใช้ผงขัดเอามาทำลายไม่ใช่ว่าขัดอย่างเดียวนะขัดอย่างเดียวเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันใครทำก็ทำได้แหละแต่ถ้าเราประยุกต์ใช้ผงขัดของเราให้เป็นอ่ะเราจะสร้างงานของเราอ่ะขึ้นมาได้อีกเยอะมาก เนาะเข้าใจความหมายนะ คราวนี้เราก็ลง top ได้เลยเนี่ยสวยแล้วดูมีมิติเพราะว่ามันดูหนา เห็นยังมันดูเหมือนเราเคลือบเจล แต่จริงๆไม่ใช่เราเคลือบแค่ตัว Reinforce อย่างเดียว เนาะ คราวนี้เราก็ลง top ปิดได้เลย คือ Reinforce Gel มันไม่ใช่ top เนาะมันเป็นตัวเคลือบ เราต้องลง top ปิดอีกทีหนึ่ง เนี่ย ให้ดูก่อนเข้าอบ เห็นยัง แล้วมันจะสวยมาก แล้ว top แล้วตัวที่เราขัดอยู่เห็นปะ มันก็ยังเงาอยู่เห็นปะ สวย อบเลย ก็อบ60วิเหมือนเดิม คราวนี้เราก็จะได้แบบว่า ได้งานที่ออกมามันไม่เหมือนใคร โดยใช้อุปกรณ์ที่แบบไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ครูย้ำอีกทีนึง ใครต้องการเรียนคอร์สออนไลน์ สามารถติดต่อมาได้ทั้งหมด 2 ช่องทาง 3 ช่องทาง 3 เพจ 2 เพจเนาะ Mama Nail Shop กับ Mama Nail เนี่ย จดไว้แล้วก็พิมพ์ตามเนี้ยเข้าไปใน Facebook ก็จะเจอ หรือ add ไลน์มาตรงนี้ก็ได้แล้วสอบถามคอร์สเรียน คอร์สเรียนออนไลน์ 3,900 ไม่รวมอุปกรณ์ ที่ครูคิด 3,900 ไม่รวมอุปกรณ์เพราะว่า ใน 3,900 อ่ะมันมี 10 บทก็จริงที่ครูทำไว้ แต่ว่านอกเหนือจาก 10 บทแล้ว ครูยังอัปเดตผลงานหรือว่าอัปเดตบทต่างๆอ่ะเข้าไปตลอดเวลาดังนั้นในอนาคตมันจะต้องมากกว่า 10 บท อย่างณปัจจุบันที่มีคนเรียนอยู่อ่ะมันเกิน 10 บทแล้วเนาะแล้วก็มีอะไรมีปัญหาอะไรครูก็พร้อมตอบได้เสมออ่ะเข้าใจใช่ปะ อีกอย่างหนึ่งคือมีใบประกาศแต่ว่าต้องมาสอบกับครูก่อนเนาะคือบางคนแบบจ่ายแล้วทำไมไม่ได้ใบประกาศเลยคะคือครูไม่ได้สอนแบบนั้นนะครูสอนแบบว่า ต้องมีการทดสอบฝีมือก่อนว่าคุณทำเป็นจริงๆไม่อย่างนั้น เกิดไปทำที่ไหนมาแล้วทำไม่ได้เขาถามไปเรียนที่ไหนมาครูก็ คงไม่รู้สึกไม่ค่อยดีอะเนาะ เนี่ยให้ดูเป็นไงมันก็จะออกมาเป็นแบบ เหมือนผงขัดสวยๆ เห็นยังเนาะ ใครสนใจคอร์สเรียนออนไลน์ก็บอกได้นะครับตอนนี้ คอร์สเรียนออนไลน์ของเราก็มีนักเรียนประมาณเกือบ10คนแล้วมั้งเนาะก็จะทยอยรับมาเรื่อยๆแล้วก็ ครูมีครูที่สอนอยู่3ท่านก็จะมีครูเฟิร์นครูเบียร์อันนี้ก็คือครูเบียร์ที่พูดอยู่แล้วก็ครูทอมครูเบียร์จะอยู่ที่ภูเก็ตนะครูเฟิร์นอยู่พิษณุโลกครูทอมอยู่ที่กรุงเทพ สามารถไปสอบได้ทั้ง3สาขานัดครูไว้แล้วก็ขอเข้าไปสอบนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอุปกรณ์ ถ้าคิดอยากจะหาเองก็หาได้แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วอยากจะสั่งอุปกรณ์จากครูค่าอุปกรณ์ของครูอยู่ที่ 4,800 แต่ว่าครูจะจัดชุดทั้งหมดให้ประมาณ 5,000 กว่าเกือบ 5,500 เพราะฉะนั้นครูถือว่าครูลดตรงนั้นให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีใครสนใจก็สอบถามได้ โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ